คำเตือน การอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงายสุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่2มือและ2เท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ
สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโร่นะคะวันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงในเดือนพฤษภาคม 2566 ของคนที่เกิดในลัคนาราศีกันย์หรือราศีกันย์นั่นเองนะสำหรับคนที่อยากจะดูแบบวันเดือนวันปีวันเกิดเนาะหมอทำให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ดูได้ใน channel Aum Tharinee เลยอะวันนี้นะชาวลัคนาราศีกันย์หรือราศีกันย์ในเดือนพฤษภาคม 2566 จะเป็นอย่างไรกันบ้างใบแรกมาโอ้โห ใบแรกมาก็โดดเด่นในเรื่องของความรักเลยนะมีเกณฑ์เหลือเกินว่าในเดือนพฤษภาคม 2566 นะอาจจะมีกัลยาณมิตรที่ดีเกิดขึ้นในชีวิตคุณนะถ้าโสดอยู่มีเกณฑ์มีคู่ถ้าสถานะไม่ชัดเจนมีโอกาสมีความรักที่ดีเข้ามาถ้ามีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วความรักจะดีมากๆแล้วก็ต้องบอกว่ามีกัลยาณมิตรที่ดีอยู่รายล้อมรอบตัวด้วยนะในเรื่องของสุขภาพอาจจะระวังในเรื่องของปวดหัวปวดศีรษะเวียนหัวเวียนศีรษะระวังเรื่องของสัมผัสเรื่องของการอยู่ใกล้กับผู้คนหมู่มากยังคงต้องรักษาระยะห่างนะอาจจะมีปวดขาปวดเข่าบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ ในเรื่องของการเงินรายได้ทรัพย์สินดูจากพลังงานอาจจะมีปัญหาอุปสรรคบ้างนะคะแต่ต้องบอกว่าจัดการได้แก้ไขได้นะอาจจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรบางอย่างให้คุณจัดการหรือว่ามีช่วงเวลาที่มันหยุดนิ่งบ้างนะในเรื่องของการเงินนะคะแต่ว่าต้องบอกว่าถ้าเก็บออมไว้ทุกสิ่งทุกอย่างจะดีเองนะต่อมาในเรื่องของเพื่อนฝูงพี่น้องคนรอบตัวเพื่อนฝูงพี่น้องคนรอบตัวค่อนข้างมีหลักมีฐานมีความมั่นคงในชีวิตนะคะคุณสามารถพึ่งพาอาศัยเขาได้ด้วยนะคะต่อมาในเรื่องของบ้านที่ดินทรัพย์สินนะดูจากพลังงานต้องบอกว่าในเรื่องของความมั่นคงบ้านที่ดินทรัพย์สินเงินทองอะไรต่างๆมีโอกาสมีความมั่นคงมีโอกาสมีบ้านมีโอกาสมีรถมีโอกาสมีทรัพย์สินเงินทองตามที่คาดหวังนะคะมีโอกาสที่จะ มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยสนับสนุนช่วยเหลือส่งเสริมในเรื่องของความมั่นคงด้วยไม่ว่าจะเป็นบ้านที่ดินทรัพย์สินรถยนต์ยานพาหนะความมั่นคงมีโอกาสที่คุณจะได้รับสิ่งเหล่านี้นะคะในเรื่องของ ลูกหลานบริวารลูกน้องคนรักนะ ลูกหลานบริวารลูกน้องนะหรือคนรักอาจจะมีเรื่องให้เราต้องช่วยเหลือจัดการบ้างนะแต่ต้องบอกว่า อาจจะมีอะไรที่ขัดอกขัดใจบ้างแต่ว่าจัดการได้นะอดทนนิดเดียวนะคะช่วยเหลือเขาไปเขาก็ช่วยเหลือตอบนะอย่างที่บอกไปเลยในเรื่องของความรักนะมีโอกาสที่จะมีความรักที่ดีเข้ามาขอแค่อดทนนิดเดียวแค่นั้นเองนะต่อมานะสิ่งที่เป็นปัญหาอุปสรรคมีไหมดูจากพลังงานอาจจะเป็นเรื่องของการเงินอย่างที่บอกไปว่าอาจจะมีติดขัดบ้างแต่เมื่อคุณเก็บออมดีๆบริหารจัดการดีๆเนี่ยการเงินจะไม่ติดขัดเลยมันจะดีมันจะโฟลว์มันจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะในเรื่องของความรักนะอย่างที่บอกไปถ้าโสดอยู่มีคนเข้ามาแน่นอนอาจจะผ่านพ่อสื่อแม่ชักส่วนถ้าเกิดสถานะไม่ชัดเจนนะอดทนนิดเดียวนะคะความรักมีโอกาสชัดเจนอาจจะชัดเจนกับคนที่คุยอยู่หรืออาจจะเป็นคนใหม่ๆเข้ามาเลยและชีวิตจะดีมากนะส่วนถ้าเกิดมีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วความรักจะดีนะแต่ต้องเติมความหวานให้กันด้วยนะยิ่งคุณเติมความหวานความรู้สึกดีๆให้กันความรักความรู้สึกดีๆจะมีโอกาสที่จะเบ่งบานมากขึ้นมีโอกาสแต่งงานนะอาจจะอดทนนิดนึงอย่าสร้างความรู้สึกไม่ดีต่อกันนะมันมีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปสู่จุดที่ดีหรือว่า เขาเรียกว่ามีโอกาสแต่งงานมีลูกมันมีโอกาสเพียงแต่ว่าต้องไม่เครียดต้องทำให้ทุกวันเป็นวันดีๆวันแห่งความสุขแค่นั้นเองนะต่อมาค่ะ สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือต้องบอกว่ามันมีปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้นบ้างในเดือนพฤษภาคม 2016 เนาะแต่ คุณจัดการได้เอาอยู่ขอแค่เชื่อมั่นในตัวเองและอย่ายอมแพ้อย่าท้อถอยไปก่อนแค่นั้นเองนะในเรื่องของความสำเร็จกันบ้างความสำเร็จต้องบอกเลยถ้าคุณทำธุรกิจการค้าการขายมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมากนะ นะมีโอกาสสำเร็จสูงมากนะคุณจะมีวาจาที่ดีวาจาทรงพลังนะพูดอะไรใครก็เชื่อถือนะพูดอะไรใครก็ เขาเรียกว่าอะไรอะเจรจาต่อรองได้ดีมีแต่คนเชื่อฟังมีแต่คนแบบ ไหลไปตามคำพูดของคุณน่ะ ส่วนถ้าเกิดว่าคุณทำงานราชการงานประจำอาจจะต้องมีการเช็คข้อมูลดีๆนะแต่ว่าต้องบอกคุณเจรจาต่อรองดีนี่แหละเพียงแต่ว่าคุณต้องเช็คข้อมูลทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีอย่าประมาทนะต่อมาในเรื่องของการงานนะการงานเนี่ยมีโอกาสเติบโตเนาะถ้าเกิดทำธุรกิจเนี่ยรวยแน่ๆนะในเดือนพฤษภาคม 2026 นะการเงินเข้ารัวๆถ้าเกิดทำงานประจำมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนระดับ เพิ่มเงินเดือนได้โบนัสได้โอทีอะไรบางอย่างที่ทำให้โอกาสทางการเงินเข้ามาแบบรัวๆนะ ต่อมาในเรื่องของ โชคลาภโชคลาภดูจากพลังงานมาจากการลงมือทำมากกว่าการทำงานนะคะอาจจะได้มีโอกาสได้มากกว่าเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงโชคถามว่ามีโอกาสไหมพอมีแต่ถ้าเกิดทำงานจะได้มากกว่าเสี่ยงโชคแน่นอนเพราะฉะนั้นแล้วลงมือทำให้เต็มที่หรือบางครั้งบางที เมื่อลงมือทำเต็มที่แล้วโชคลาภจะตามมาอันนี้เป็นไปได้เช่นเดียวกันสุดท้ายค่ะอะไรที่ต้องระมัดระวังอีก สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะอาจจะเป็นเรื่องของจิตใจของเราบางครั้งบางทีคิดมากคิดเยอะคิดหนักนะหรือน้อยอกน้อยใจคิดนู่นคิดนี่คิดเล็กคิดน้อยนะ หรือว่าไม่ทันระมัดระวังหรือว่าเขาเรียกว่าประมาทนะอาจจะส่งผลต่อชีวิตต่อแบบ ความสุขของคุณได้นะเพราะฉะนั้นชีวิตจะดีจะปังนะหรือจะพังก็ขึ้นอยู่กับความคิดและทัศนคติของคุณด้วยนะและนี่คือคำทำนายทั้งหมดของคุณนะชาวลัคนาราศีกันย์หรือราศีกันย์ในเดือนพฤษภาคม 2566 นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการนำคลิปดีๆต่อไปให้ทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ทรงพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย